พื้นที่เมมเต็มอย่าเพิ่งกังวลใจไปนะคะ อาจจะยังไม่ได้ทำสิ่งนี้ก็เป็นได้สำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้เข้าทำยังไง เข้าทำตรงไหนตามมาค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android ซัมซุง ให้เราแตะเข้าไปที่แอปการตั้งค่าในโทรศัพท์มือถือนะคะ จากนั้นนะคะสไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วไปที่หัวข้อการดูแลอุปกรณ์นะคะ ให้เราแตะเข้าไปค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ ไปที่หัวข้อที่จัดเก็บข้อมูลนะคะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ เข้ามายังหน้านี้ก็จะโชว์ข้อมูลเกี่ยวกับไฟล์ในเครื่องของเราทั้งหมดจะบอกข้อมูลต่างๆเลยนะคะ เช่นไฟล์ซ้ำนะคะ ถ้าเป็นศูนย์อย่างนี้ก็แสดงว่าเราไม่มีไฟล์ซ้ำนะคะ ไปต่อที่หัวข้อที่สองนะคะ ไฟล์ขนาดใหญ่นะคะ ถ้าเราทำการลบรูปภาพไฟล์ขนาดใหญ่ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้พื้นที่กลับคืนมาอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า จี บี ตรงนี้เลยนะคะ แตะเข้าไปดูค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถลบไฟล์ขนาดใหญ่ได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะจากนั้นนะคะกดย้อนกลับนะคะ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ ไปหัวข้อที่สามนะคะ เพิ่มพื้นที่ว่าง สองร้อยเก้าสิบห้า เอ็ม บี โดยการลบ backup ที่มองไม่เห็นของรูปภาพและวิดีโอเราเลือกไฟล์ได้แตะเข้าไปดูค่ะ แตะเข้าไปที่เลือกไฟล์ค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถเลือกลบได้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการลบหมดก็ให้แตะไปที่คำว่าทั้งหมดนะคะ เราก็จะได้พื้นที่กลับคืนมานะคะ สองร้อยเก้าสิบห้า เอ็ม บี ตรงนี้เลยนะคะไปต่อที่หัวข้อต่อไปนะคะ ล้างพื้นที่ที่จัดเก็บนะคะ เราจะได้พื้นที่กลับคืนมาอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เค บี นะคะ โดยการลบไฟล์ที่ดาวน์โหลดซึ่งคุณไม่ได้ใช้งานในช่วงที่ผ่านมานะคะ ให้เราเลือกไปที่เลือกไฟล์ได้เลยนะคะ รูปภาพเหล่านี้นะคะ เราสามารถเลือกลบได้ตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะได้พื้นที่กลับคืนมา เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เค บี ก็ให้เราแตะไปที่คำว่าลบทั้งหมดแบบนี้นะคะ จากนั้นแตะย้อนกลับค่ะไฟล์ขยะที่เยอะมากๆนะคะ จะอยู่ที่ถังขยะนะคะ จะเป็นรูปภาพวิดีโอต่างๆ ที่เราทำการลบแล้วนะคะ จะยังตกค้างอยู่หน้านี้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งจะมีปริมาณอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ จี บี ตรงนี้นะคะ ให้แตะไปค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราแตะไปที่ไฟล์ส่วนตัวหรือแกลเลอรี่ก็ได้นะคะ เพราะว่าสองหัวข้อนี้เป็นโฟลเดอร์เดียวกัน ให้เราเลือกข้อไหนข้อหนึ่งได้เลยนะคะ แตะเข้าไปค่ะ อย่างหน้านี้แตะไปที่คำว่าเลือกค่ะ แตะเลือกทั้งหมดนะคะ แตะลบทั้งหมดด้านล่างค่ะแตะลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ กดย้อนกลับนะคะ ย้อนกลับอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าตรงหัวข้อถังขยะนะคะ ไฟล์ cache ไฟล์ขยะที่เราทำการลบไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ นั้นหมายความว่าถ้าเราทำการลบแล้วนะคะ เราก็จะได้พื้นที่ว่างกลับมาเท่าจำนวนที่เราทำการลบนั่นเองนะคะ จะทำให้โทรศัพท์ของเรานะคะ มีพื้นที่เก็บข้อมูลเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ วิธีการนี้ง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ